เป็นประเทศที่จะล้มเหลวอย่างเวเนซุเอลาอย่างซิมบับเวคือรัฐบาลมองไม่เห็นว่าต้องรับใช้ประชาชนรัฐบาลมองว่าประชาชนเป็นข้าทาสบริวาร แล้วตัวเองก็กินเงินเดือนจากประชาชนนะเนี่ยแต่นี่เงินเดือนไม่พอก็ไปกู้มามาจ่ายเงินเดือนตัวเองก่อนนะเนี่ยตอนเนี้ยทุกวันเนี้ยนะแล้วก็ประชาชนก็จะจะแย่เด็กๆเรียนหนังสือมา การระบบการศึกษาแย่แล้วก็หนี้มันก็เพิ่มขึ้น แต่นี่พอหนี้เพิ่มขึ้นจนถึงระดับหนึ่งเนี่ยคุณแบกมันไม่ไหว ลองลองคิดดูถ้าบ้านเราเป็นหนี้เท่านั้นเท่านั้นมันเกินรายได้ของคนทั้งทั้งบ้านรวมกันน่ะใช่ไหมมันก็จะจมลึกไปเรื่อยๆอ่ะอันนี้จะทำยังไง อันนี้ที่ผมเรียกว่าเป็นประเทศที่จะล้มเหลวอย่างเวเนซุเอลาอย่างซิมบับเว คือรัฐบาลมองไม่เห็นว่าต้องรับใช้ประชาชนรัฐบาลมองว่าประชาชนเป็นข้าทาสบริวาร แล้วตัวเองก็กินเงินเดือนจากประชาชนนะเนี่ยแต่นี่เงินเดือนไม่พอก็ไปกู้มามาจ่ายเงินเดือนตัวเองก่อนนะเนี่ยตอนเนี้ยทุกวันเนี้ยนะแล้วก็ประชาชนก็จะจะแย่เด็กๆเรียนหนังสือมา การศึกระบบการศึกษาแย่ การศึกษา แย่ตัวการเรียนการสอนก็แย่ ก็จะไม่ไม่มีความสามารถเท่ากับเด็กสิงคโปร์ยกตัวอย่างนะก็จะหางานทำรายได้ดีๆยากหรือแม้ว่าจะหางานทำ อย่างยากเลยอ่ะจะตกงานก็ต้องเยอะอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็หนี้มันก็เพิ่มขึ้น แต่นี่พอหนี้เพิ่มขึ้นจนถึงระดับหนึ่งเนี่ยคุณแบกมันไม่ไหว ลองลองคิดดูถ้าบ้านเราเป็นหนี้เท่านั้นเท่านั้นมันเกินรายได้ของคนทั้งทั้งบ้านรวมกันน่ะใช่ไหมมันก็จะจมลึกไปเรื่อยๆอ่ะอันนี้จะทำยังไงผมคิดว่าจะต้องมีรัฐบาลที่มีกรอบความคิดใหม่ นะฮะมีรัฐบาลที่รับใช้ประชาชนนะครับ มาจากการเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริงมีอะไรจะทำก็ต้องปรึกษาประชาชนมีเรื่องใหญ่ๆอย่างโควิดต้องให้ประชาชนร่วมคิดร่วมทำร่วมรับผิดชอบไม่ใช่ตัวเองรับผิดชอบคนเดียวแล้วก็ทำผิดก็ ก็ไม่มีใครใครว่าเพราะว่ามีอำนาจอะไรเงี้ยนะเสร็จแล้ว ประชาชนก็จะต้องต้องเปิดประเทศ กระทรวงเอกระทรวงอะไรดิจิทัลเนี่ยผมไม่เห็นมีความจำเป็นเลย คือคือมีแล้วมีแล้วไปปิดนู่นปิดนี่หมดมันต้องเปิดให้เขาได้เรียนหนังสือเรียนวิชาการใหม่ๆนอกจากเรียน ดิจิทัล Programming แล้วเนี่ย มันเดี๋ยวนี้มันมีระบบคอมพิวเตอร์ใหม่เรียกควอนตัมใช่ไหม อยู่เงี้ยแล้วเขาจะได้สามารถที่จะ ทัน คนต่างชาติได้คือคือทันคนในภูมิภาคเนี้ยแค่ภูมิภาคเนี้ย ทันสิงคโปร์ทันอินโดนีเซียซึ่งก้าวล้ำไปแล้วทันเวียดนามเวียดเวียดนาม เวียดนามเนี่ยความรู้เขาก้าวล้ำไปแล้วเพียงแต่ว่ารายได้ต่อหัวเขายังต่ำกว่าเราเป็นเพราะว่าเขาเริ่มช้ากว่าเงี้ยนะ เราเรากลายเป็นประเทศอันดับห้าอันดับหกในอาเซียนสิบประเทศแล้วอ่ะเดี๋ยวนี้นะฮะแต่เนี้ยมันจะต้องมีอันนี้เกิดขึ้นอ่ะแล้วผมก็คิดว่า ในแต่ละชนชั้นของคนที่มีฐานะ ต่างๆซึ่งมาจากสมัย ศักดินา ต้องกลับมาดูประชาชนแล้ว คือเดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่นะเขาไม่เชื่อถือระบบแบบนี้แล้วอะ เราจะจับเขาไปขังเป็นอะไรเนี่ย คุณก็จับเขาขังไม่ได้คุณจับบางคนขังเท่านั้น แต่แต่แต่เขาเขาต้องการเปลี่ยนแปลงอ่ะแล้วคุณอ่ะแก่แล้วบางคนก็ใกล้ตายแล้วอย่างเงี้ยคุณคุณทำเรื่องเหล่านี้ไปทำไม อ่ะประเทศอนาคตของประเทศมันอยู่ในมือคนรุ่นใหม่แล้ว รุ่นคุณเนี่ยควรประคับประคองแล้วคนรุ่นใหม่ต้องไม่คิดอย่างคุณ ถ้าคิดอย่างคุณประเทศก็จะไม่ก้าวหน้าประเทศก็ล้าหลังนะฮะ อันเนี้ยผมก็ฝากไว้ก็ผมส่งเสริมให้ให้คนรุ่นใหม่ ได้แสดงออกซึ่งความคิดเห็นนะ ผมก็เคยเขียน Facebook ไปว่าผมคิดว่าคนที่แสดงความคิดเห็นไม่ไม่ควรถูกจับขังคุกนะฮะ เด็กๆที่แสดงความคิดเห็นเหล่านี้เขาเขาแสดงความคิดเห็นเท่านั้นนะฮะ คือคือคือเสรีภาพเป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถพูดได้การพูดไม่ควรถูกจับขังคุก การศึกษาก็ควรเปลี่ยนอย่างที่พูดมาตอนต้นแล้วว่าคุณคุณให้ ให้เงิน เหมือนเหมือนเราตั้งสามสิบบาทรักษาทุกโรคเนี่ยเรามีองค์กรใหม่ ชื่อสปสชใช่ไหมมาเป็นคนจัดสรรเงินให้ด้านซัพพลายเออร์คือด้านโรงโรงพยาบาลสมัยก่อนเนี่ย เราเราเอาเงินให้โรงพยาบาลไปเลยนะแล้วก็คุณรักษาคนไข้อนาถาด้วยแล้วกว่าจะ ได้การยอมรับเป็นอนาถาหรือไม่ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของหมอใหญ่ในแต่ละที่เลยนะผมเคยไปโรงโรงพยาบาลศิริราชนะตอนนั้นแม่จนนะฮะแม่เป็นแม่ค้าเนี่ยผมนั่งรอเช้าถึงเย็นเลยนะ ไม่ได้เจอคน ไม่ได้เจอการรักษา นะฮะ ตอนนั้นผมเด็กๆอยู่อายุสิบกว่าขวบผมคิดเออเมืองไทยคงเป็นอย่างนี้นะอันเนี้ยพอมีมีการปรับเปลี่ยนมาเนี่ยเราเดินเข้าไปรักษาโดยไม่ต้องไปกังวลว่าเราจะมีเงินไหมนะทั้งสองเรื่องเนี่ยให้ทำด้าน demand side ผมก็เห็นว่าสสหลายคนเขาก็ถามกันคือเขาตัดงบกระทรวงสาธารณสุขไปไว้ที่งบกลาง คือเขาจะสั่งกันเองใช่ไหมแต่นี่คนคนงบกลางเนี่ยมีหมอสักคนไหมอยู่ในสำนักนายกไม่มีอะฮะแล้วคุณจะสั่งยังไงฮะอะไรคุณก็จะสั่งกันเองหมดอย่างเงี้ย เออผมก็ว่าผมก็มีปัญหาและอันที่สองเขาก็โต้แย้งว่างบกระทรวงสาธารณสุขอ่ะมันมีอยู่ในงบเงินกู้ ไอ้ห้าแสนล้านอันใหม่เนี่ยนะอยู่สามหมื่นล้านเนี่ยนะ อันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งแล้วก็ตัดงบกระทรวงศึกษาอันนี้ก็เป็น ผมคิดว่าถ้าคุณปรับเปลี่ยนรูปแบบนะคุณก็อาจจะตัดได้เป็นเพราะว่า ระบบการศึกษาไทยเนี่ยมีบุคลากรมากเกินไป นะฮะแทนที่จะมีครูกับโรงเรียนอย่างเดียวแล้วให้ครูและโรงเรียนเป็นอิสระแล้วแข่งขันเนี่ย มันมีมันมีระบบ ระบบนั่งทับอยู่บน บนหัวของครูอยู่ นะฮะเช่นระบบว่าคุณเป็นครูคุณต้องมีใบอนุญาต เรียกว่าครุสภาระบบว่า เรียกเรียกว่าสกสคระบบไอ้สวัสดิภาพสวัสดิการครูอะไรพวกเนี้ยพอมาปุ๊บก็มาบอกครูให้เป็นหนี้เต็มไปหมดโดยส่วนใหญ่เป็นหนี้ออมสินแล้วก็มาผ่อนรถผ่อนอะไรต่างๆเนี่ยนะจนเงินเดือนไม่พอใช้ครูก็คุณภาพก็แย่ลงเพราะมีปัญหาเยอะแยะ แล้วคนที่ชักชวนเหล่านี้ก็ได้ได้เปอร์เซ็นต์ไป แล้วนะหลังจากนั้นก็ยังมีการคอร์รัปชันด้วยไปสร้าง อะไรบางที่ แถวเชียงใหม่ก็มีอ่ะก็ถูก ถูกไปคือระบบพวกเนี้ยมันถ้าเป็นระบบราชการแล้วมีองค์กรใหญ่ๆอย่างเงี้ย ก็จะมีคอร์รัปชันเกิดเยอะแยะแล้วมีไปทำไมอ่ะไอ้กลุ่มเหล่านี้ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับ กับการสอนเด็กเลยอ่ะทำไมระบบระบบโรงเรียนเอกชนระบบโรงเรียนนานาชาติเขาไม่มีอ่ะอีกอันหนึ่งก็คือระบบองค์กรใหญ่ๆทั้งหลายองค์กรเนี่ยมันมีการจัดองค์กรที่เป็นระบบขุนนางมากเกินไป เดี๋ยวนี้ในสำนักนายกก็ตั้งกรมขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะมีกรมน้ำกรมที่ดินกรมอะไรนะ <laughs> ทีนี้ผมเคยไปประชุมผลก็มีกรมที่ดินหลายกระทรวงอยู่แล้วกระทรวงทรัพย์ก็มีกระทรวงมหาดไทยก็มีอันนี้ตั้งกรมใหม่ขึ้นมา ก็มีคำถามว่าตั้งกรมใหม่ขึ้นมาเพื่อบูรณาการคือมันไม่ต้องเพื่อบูรณาการแล้วมันมันการไปเยอะแล้วนะอันนี้ก็ควรจะเลิกจริงๆก็ควรที่จะมีการ ดูแล ว่าข้าราชการ จำนวนเนี่ยมันมีมากเกินไปไหมองค์กรมหาชนเนี่ยมีไว้ทำไม องค์กรมหาชนแต่ละอันเนี่ย ค่าใช้จ่ายเป็นเป็นร้อยล้านเกือบทั้งนั้นเลยนะมีจมเลยนะก็ตั้งขึ้นมา เงินเดือนเอ่อ ผู้นำองค์กรเนี่ย นะผู้อำนวยการเนี่ยก็แสนกว่าบาทหมดเลยอะนะฮะแล้วตั้งมาทำงานซ้ำซ้อนกับเอกชนคืออะไรที่ไม่ใช่หน้าที่ของรัฐในสามประการที่ผมว่าเนี่ย แน่นอนต้องมีกองกำลังทหารป้องกันประเทศ มีตำรวจอัยการศาลทหารที่จะศาลและทหารมี ตำรวจอัยการและศาล ที่จะให้อำนวยความยุติธรรมเดี๋ยวนี้อำนวยความ ไม่รู้ยุติธรรมหรือเปล่าก็มีปัญหาอีกอันหนึ่งนะฮะ นะแล้วก็ทำถนนไฟฟ้า แหล่งน้ำเท่านั้นแล้วก็ไอ้ไอ้ไอ้สิ่งที่จะทำก็ ประมูลออกไปดิไปจ้างเขาทำนะทำเองก็แพงอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับแล้วก็มีองค์กรอะไรที่หนักหัวที่พูดไปแล้วเยอะแยะเนี่ย มันก็จะช่วยให้รัฐบาลเล็กลงแล้วก็ให้ ประชาชนเขาใช้เงินของตัวเองเปิดโอกาสทางการแข่งขันสินะฮะเปิดโอกาสทางการแข่งขันให้มีการศึกษาความรู้ แต่ละคนเขาจะได้ไป สร้างชาติสร้างประเทศให้เราได้